เอามาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยมา สิ่งที่ไม่เคยซื้อก็ได้ซื้อสิ่งที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอทีนี้มาครับ ผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูพอดีผมไปประมูล ศูนย์วิชาการเกษตรมานะครับได้เครื่องคูโบต้า RT 100พัดเหรอ ตัวโฉมใหม่ด้วยนะ ผมรู้แค่ว่าเป็นโฉมใหม่แต่ผมไม่ค่อยมีความรู้แล้วเดี๋ยวผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูกันแล้วมันจะได้เป็นเครื่องอัดฟางอะนะฮะเป็นเครื่องอัดฟางมาประมาณ5ชุดแต่ตอนนี้ย้ายมาแล้ว4 6ชุด7ชุดนู่นแหละย้ายมาแล้ว 5-6 ชุดนะครับ ก็คือยังไม่ได้ย้ายมา1ชุดเดี๋ยวผมพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู ว่าเครื่องจะสวยขนาดไหนว่าเป็นเครื่องลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็ เผื่อ FC เราเผื่อพี่น้องเรามีใครที่กำลังมองหา เครื่องอัดฟางลักษณะนี้อยู่นะครับราคาซอฟๆครับราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เผื่อ FC เราเผื่อพี่น้องเรากำลังมองหาเครื่องคูโบต้า RT 100 พัดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวนูนตัว RT ผมไม่รู้เรื่องอะเอาเป็นคนรู้เรื่องแล้วก็มาคุยกันนะครับมาเอาไปใช้งานกันนะฮะผมจะเล่าให้ FC เราให้พี่น้องเราฟังว่าเป็นอย่างแบบไหนอย่างไรแล้วผมในชุดนี้ผมประมูลมา ผมได้อะไรมาบ้างนะครับ นอกจากเครื่องอัดฟางแล้วมีอะไรบ้างผมจะพา FC เราพาพี่น้องเราดูนะครับมาดูวันนี้มาดูโฉมวันนี้สภาพสวยไม่สวยยังไง ใช้ได้ใช้ไม่ได้ยังไงผมก็ไม่รู้แต่ว่าของ เกี่ยวกับส่วนราชการเกี่ยวกับของหลวงเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะเอาจริงๆจะไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวแรก ที่เขายกลงมาแล้วเห็นไหมครับนี่ครับ นี่เห็นไหม100 RT 100พัดนะครับ นี่เห็นไหม สวยจัดนะครับช่างทอนบอกว่าตัวที่ติดอยู่ ตัวที่ติดอยู่ตรงหัว เครื่องอัดตัวนั้นน่ะ โอ้ยสุดๆช่างทอนบอกนะครับเดี๋ยวผมพาดูปะเราไปดูกันเดี๋ยววันนี้จะรีวิวคันนี้ด้วยนะ รีวิวคันนี้ด้วยครับวันนี้นะฮะ ดีที่เดินทางไปคนเดียวนะครับ ชนด้านข้าง เดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้เผื่อ FC เราพี่น้องเรากำลังมองหาเครื่องพร้อมเกียร์นะครับ มาครับมาดู ไปดูกันครับ ก็บรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้บรรยากาศดีถึงดีมากเลยนะครับไม่ร้อนนะฮะ มาดู รถเยอะมากอะเอาตรงๆ ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม มันเป็นเครื่อง อัดฟางก้อนแบบใช้เครื่องคูโบต้าขึ้นวางนะครับเครื่องคูโบต้าขึ้นวางจะเป็นเนี่ยแต่มันมีตัวที่สมบูรณ์ไปดูตัวสมบูรณ์ดีกว่ามา ดูเครื่องอัดฟางก่อนแล้วกัน นี่นะครับ ตัวเครื่องอัดฟางครับเห็นไหม ของยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยไม่รู้เลยผมแต่จะขายถูกๆนะฮะ ขายราคาซอฟๆราคาถูกๆเลยอันนี้ ตัวอัดโยงใยตัวหมุนตัวปั่นอะไรยังไงการขับเคลื่อนแบบไหนใครที่มีความรู้ด้านนี้มาเอาไปใช้หน่อยนะครับ ใครที่มีความรู้ด้านนี้มาเอาไปใช้นะครับเดี๋ยวผมขายถูกๆขายซอฟๆลงเลยนะครับ ดู เนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นเพลาปั่นนะครับ ตัวเก็บฟางของกรมปศุสัตว์นะที่ผมประมูลมานะครับ ดูครับ อะไรเนี่ยไม่รู้หรอกว่าหมายความว่าแบบไหนอะไรยังไง <laughs> นี่ครับเขาก็กรมปศุสัตว์ก็จะมีรหัสเลขคุรุพันธ์นะครับที่ผมประมูลมาได้นะ ดูนี่แล้วก็ ดูครับดูความสวยของ RT พัด RT พัดครับ ความสวยแบบสุดๆนะครับก็จะเป็นเครื่องตั้งบนหัวแบบนี้ตั้งบนหัวแบบนี้แล้วอัดแบบนี้ครับเอาดู แล้วเครื่องปั่นอัดฟางผมมีอยู่2ตัวแบบนี้นะครับสำหรับ FC เราพี่น้องเราที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางแต่ผมขายตามสภาพนะขายถูกๆผมไม่รู้ว่า จะใช้งานได้แบบไหนอะไรยังไงสำหรับใครมีความรู้มาเอาครับ มาเอาไปใช้ ถูกถูกแน่นอนคอยดูผมจะขายตัวเท่าไหร่ขายจนอึ้งเลยแหละ นะครับขายให้อึ้งไปเลยนะครับเดี๋ยวรู้กัน อ่ะมาต่อครับ เมื่อกี้ผม รับสายเดี๋ยวมาฟังเสียงนะช่างทอนบอกว่าเสียงเครื่องเนี่ยโหสุดๆเดี๋ยวเรียกช่างชาติมาสตาร์ทให้ฟัง <laughs> สำหรับตัวนี้ก็ตัวละ 20,000 ไม่รวมเครื่องนะตัวละ 20,000 ครับไม่รวมเครื่อง นะครับไม่รวมเครื่องนะตัวละ 20,000 แต่ถ้ารวมเครื่อง ก็อยู่ประมาณชุดละ 40,000 นะครับนี่ชุดละ 40,000 รวมเครื่องนะครับมีเครื่องคูโบต้าด้วยชุดละ 40,000 นะครับ เอาดูครับ นี่ช่างชาติจัดการให้ เอาดูสภาพเครื่องครับมาฟังเสียงเลย เป็นแต่ติดอยู่เดียวเนาะ มือหมุนได้วะ เอาถ้าได้เอาเลย อึบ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 
ก็ติดง่ายๆ
ปาดเสียงเครื่องไหม
แกะกล่อง
ปาด โอ้
แกะกล่องแกะกล่อง
สุดๆเลยไอ้ชาติ
โอ้เงียบ
ฮะ
เงียบ
เนียบคักวะ
แกะกล่อง
แกะกล่องเลย ไม่ค่อยได้ใช้งานอ่ะเอาดูดิ ปาดโถ สุดๆนะผมว่า ลองผ่อนดู ดูครับ ดูเดินเบาครับ ดูเดินเบา โอ้โห ปาดโธ่ มาคักมาแน่เลยพี่น้อง
ซื้อไปแล้ว เครื่องนี่ใช้งานบ่ได้ จอดเก็บ
อ๋อ เครื่องนี้มันอัดบ่ได้ มันคนบ่เข้าใจเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ เห็นไหม ก็เลยทิ้งครับ ก็ไม่ได้ใช้งานอะไร โอ้ เสียงเครื่องแม่ชาติ สุดๆ ปาดโธ่ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดราคาให้ฟัง อันดับซ้ายชาติ เดี๋ยวค่อยมาอีกเทีนึง อ่ะ เครื่องคูโบต้า RT นี่นะ มันมีอยู่ทั้งหมด ตอนนี้ในมือผมมี 4 ตัว ถ้าเฉพาะเครื่อง RT ตัวนี้ก็ตัวละ 20,000 นะครับ ตัวละ 20,000 บาท แน่นๆ ตึกๆ แบบนี้เลย เอาตัวละ 20,000 บาทสำหรับ FC เราพี่น้องเรานะ เครื่องอัดฟางตัวนี้ตัวละ 35,000 บาท เครื่องอัดฟางตัวเนี้ยตัวละ 35,000 บาทเนาะ ราคามูลค่าที่ได้มาก็หลายแสน เอา 35,000 บาทพอ 35,000 บาทนะ 35,000 บาทนะครับ ทั้ง 2 ตัวยกคู่นะ 35,000 แต่ถ้าแยกเอาตัวละ 40,000 นะครับ มี 2 ตัวตัวละ 35,000 ถ้าแยกเอา 40,000 นะครับ FC เราพี่น้องเราเข้าใจในจุดประสงค์ที่ผมอธิบายที่ผมพูดไปเนาะ ก็ แต่ถ้าเป็นตัวอัด เดี๋ยว ตัวอัดแบบเนี้ย ชุดแบบเนี้ย 40,000 นะครับ 40,000 บาทสำหรับใครที่มีแนวทางการอัดการทำที่ทำเป็นเอาง่ายๆ มาเอาไปทำขายกัน เอา 40,000 ชุดนี้เอา 40,000 นะ 40,000 นะครับ ตัวนั้นตัวละ 40,000 แต่ถ้าแยกนะตัวละ 40,000 เนี่ยตัวเนี้ยแยกตัวละ 40,000 แต่ถ้าเอาคู่ตัวละ 35,000 นะครับ FC เราพี่น้องเรานะ ก็เขาลงเสร็จหรือยังเนาะช่างทอนฝั่งนู้น เอาเราไปดูเครื่องกัน ดูเครื่องกันครับไป เห็นน้องชายแบตเตอรี่มาส่ง ไปดูเครื่องที่เขาลงว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ ไปดูกันครับ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะ <laughs> อย่าเพิ่งเวียนหัวนะครับ เนี่ยช่างทอนกำลังลงนะครับ เนี่ยลงมาแล้วครับ ก็จะเป็นเหมือนเครื่องวางทิ้งแบบซีดนะครับ เป็นเครื่องวางทิ้งแบบซีดก็แค่นั้นนะครับ อ่ะ เนี่ยช่างทอนกำลังลง เอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 0956643826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์การันตีความถูกความมันความมาตรฐานเช่นเคย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ครับ